มาจากโรงพยาบาลรามาค่ะ แล้วก็ กลับจากโรงพยาบาลรามาก็มาลงแอปปี้เลนแล้วก็ต่อจากแอปปี้เลนไปหมู่บ้านสินธรนะคะ
อันนี้ใช้ละใช้ใช้ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณกี่บาทครับ
ร้อยยี่สิบสี่บาทจ้ะ
อันนี้ทั้งไปทั้งกลับใช่ไหมฮะ
ทั้งไปทั้งกลับค่ะ
ถ้ารถตู้เนี่ยส่วนมากผมจะใช้เส้นทางเอ่อไปไปพาราไดซ์อะไรอย่างเงี้ยครับทางสวนหลวงมากกว่าครับผม ก็ถ้าตรงนั้นก็คือไปกลับถ้ารถตู้ก็สิบห้าบาท ครับผม
ก็สะดวกสบายคนละคนละแบบค่ะ บี ที เอส มันก็อาจจะค่าใช้จ่ายสูง แต่ว่ามันก็ เร็วหน่อย แต่ถ้าเป็นรถสองแถวก็คือว่าค่าใช้จ่ายมันก็อาจจะถูก แต่ก็จะจะช้าหน่อยไม่ถือว่าช้ามากค่ะ แต่ก็ถึงที่ที่หมายอย่างปลอดภัยทั้งสอง
เพิ่งสอบเสร็จอะค่ะแล้วก็กำลังจะกลับบ้าน
แล้วค่าเดินทางเนี่ยเดินทางรถเมล์เนี่ยแพงไหมอะครับไปกลับอะไรประมาณนี้ใช้ใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ถ้าต่อเดียวไปกลับก็ประมาณยี่สิบกว่าบาท
แต่ยังถือว่าสะดวกอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ยังถือว่าสะดวกแต่ว่าก็จะมีรถติดจอดรถป้ายบ้างอะไร
ใช่
ตอนนี้กำลังจะรอรถจากเดอะมอลล์บางกะปิอะค่ะรถสองแถว แล้วก็ไปที่หน้าโรงเรียนลำสาลีค่ะ ค่ารถก็จะประมาณ สิบ บาทค่ะ ถ้าไปทำงานที่ลาดพร้าว สามสิบห้า นะคะ จะเดินทางจากลาดพร้าว สามสิบห้า มาลงเดอะมอลล์แล้วก็กลับบ้านก็ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทนะคะ
แล้วแล้วเวลาในการเดินทางอะครับ
เอ่อวันนี้เป็นวันเป็นวันทำงานแล้วก็หนูเดินทาง หนูกะเวลาตอน สิบ โมงใช่ไหมคะ หนูขึ้นรถ ประมาณจากนั่นมานี่ก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมงค่ะ อันนี้คือยังไม่ถึงเวลาเลิกงาน ถ้าเลิกงานก็น่าจะช้าช้าช้ากว่านี้มากค่ะ เพราะว่าถนนกำลังทำใช่ไหมคะ แล้วก็ทำให้รถติดอะค่ะ ถ้ารถไฟเสร็จก็น่าจะเร็วขึ้นนะคะการเดินทางจะช่วยได้เยอะเลยค่ะ